สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับ อีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับกับรุ่นมนต์พระกาฬ 99 นะครับปี 2563 เป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่เคยอดีตเคยร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างและจำนวนลายกล่องแต่ละอย่างนะครับสีกล่องแต่ละสีนะครับว่า บ่งบอกอะไรบ้างอันนี้หลักๆครับนี่ครับ โอ้โหผมเปิดมาแล้วผมไม่รู้ว่าเนื้อเงินนะครับเนี่ยอันนี้เป็นรายการ แถมยกลังนะครับเป็นกล่องใสอย่างนี้นะแถมยกลังนะครับ และอีกหนึ่งอันนี้จะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับส่วนสีทึบนี่เป็นรายการรุ่นเนื้อและตัวนี้ครับเขาติดติ๊กเกอร์มาว่าเหรียญแจกศูนย์เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเป็นเนื้ออะไรนะว่าจะตรงตามเนื้อที่ระบุไว้ในใบรายการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ กับเหรียญรุ่นนี้มนต์พระกาฬ 99 นะเป็นเหรียญรูปทรง เหรียญเสมานะครับหัวพัดพิมพ์ครึ่งองค์ข้างหลังเป็นปิดตามนต์พระกาฬนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างนะครับโอ้โหมีรายการจองเนื้อทองคำด้วยนะเนื้อเงินก็มีนะครับราคาจอง 2,500 นะครับรุ่นนี้ครับในลังเนี่ยราคาจองตอนนั้นอยู่ที่180 บาท1ลังการันตีเนื้อเงิน3เหรียญนะครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน3เหรียญจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่300ลังนะครับตัวแถมยกลังที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้คือเนื้อเงินนะตัวแถมยกลังครับเนื้อเงินจะเป็นลงยาม่วงลงยาฟ้าและลงยาแดงตัวแถมยกลังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งกล่องสีม่วงเดี๋ยวเราดูกันอีกทีว่าจะเป็นรายการแจกในพิธีหรือแจกศูนย์จองที่แค่นี้บอกแจกศูนย์จองเนี่ยจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ1องค์ต่อ1ลังนะผมได้มานะครับเนี่ยโอ้โห ได้มาแล้วแกะไม่รู้รักเนื้อเงินด้วยครับรุ่นนี้ก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินนะครับ1ลัง3เหรียญเนื้อปากก้านะครับก็เป็นลงยาสีต่างๆนะครับนี่ม่วงแดงน้ำเงินขาวต่างๆนะครับก็มีเนื้อทองทิพย์ด้วยหลักๆที่เนื้อเยอะเนี่ยจะเป็นทองทิพย์กับทองแดงลงยาพื้นนะครับทองทิพย์กับทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อนวะก็1ลังก็มี หุยนวะ1ลังมี4เหรียญเลยนะเป็นนวะหน้ากากเงิน2เหรียญและนวะหน้ากากชุบหน้าอีก2เหรียญรายการที่ 4.26 และ 4.27 นะแล้วก็เนื้อสัตตะหน้ากากชุบเงินกับหน้ากากชุบทองมีลังละ3 2มีอย่างละ3มีอย่างลังละ6เหรียญนะครับโอ้โหอย่างละ3เหรียญนะเนื้อสัตตะ อ๋อมีลงยาขอบด้วยนะแล้วก็มีเนื้อดีบุกหน้ากากทองทิพย์นี่ก็น้อยนะครับเนื้อปีกเครื่องบินก็มีนะครับเนื้อ 2K 3K นะครับนี่รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยอยู่ที่300ลังนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นอดีตเหรียญปี 63นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแถมยกลังก่อนโอ้โหแรกผมไม่รู้เนี่ยเหรียญแถมยกลังจะเป็นกล่องใสอย่างนี้กล่องใสแล้วมีพื้นกล่องฝากล่องเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับเปิดมาข้างหลังเขาติดว่าแถมยกลังนะผมแกะออกมาพอดีนะครับเป็นซีลใสซีลธรรมดา นะครับนี่มาดูกันเลยเป็นเนื้อเงินเลยแต่ไม่มีตอกงองูนะครับรุ่นนี้นี่ครับ จำให้ดีนะครับเนื้อเงินรุ่นนี้ไม่ตอกงองูด้วยรุ่นสมัยก่อนก็ไม่ค่อยตอกงองูเท่าไหร่ครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญรูปทรงเหรียญเสมา ลงยาจีวรพื้นม่วงขอบแดงซุ้มแดงนะครับ มาดูหน้าตาของพัดก็ จะดูผมจะชัดไหมครับน่าจะชัดอยู่นะโอ้โห เป็นลายกระหนกนะครับข้างหลังก็จะเป็นโอ้โห ปิดตาสวยเลยข้างหลังเขียนว่าวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับเขียนว่ามนต์พระกาฬ 99 ตอกเลขโค้ดเป็นเลขไทยนะ43นะครับนี่แล้วก็เลขโค้ดและโค้ดรุ่นนี้ก็ตอกเป็นโค้ดยันของหลวงพ่อพัดนะครับด้านขวามือนะครับเนี่ยนั่นเป็นโค้ดนะนี่ด้านนี้เป็นโค้ดนะครับด้านนี้เป็นโค้ดด้านนี้เป็นเลข run number นะครับ ความคมชัดของเหรียญก็โอ้โหถือในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยววัดความกว้างให้อีกทีความกว้างนะเขาเขียนว่า 3.9 ไม่รวมห่วงนะเดี๋ยวเราวัดความกว้างให้ก่อนนะครับ ความกว้างรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 2.8 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณรวมห่วงนะของผมรวมห่วงก็4เซนครับ รวมห่วง4เซนนะรวมห่วงนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะนี่เป็นเนื้อเงินนะครับไม่มีตอกงองูนะผมไล่ดูละใครเห็นบ้างใครเห็นบอกด้วยนะแต่ผมหาดูยังไม่เห็นงองูนะรุ่นเนี้ย แต่ใครมีเห็นงองูก็บอกด้วยแล้วกันนะครับต่อไปครับ เป็นรายการรุ่นเนื้อรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีออก ดำๆน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้เขียนว่ามนต์พระกาฬ 99 เช่นเดียวกันปี 63 นะครับผมมีตัวอย่าง1เหรียญนะ เป็นเนื้อสัตตะหน้ากากชุบเงินขอบแดงนะครับ งานหน้ากากก็มาโอ้โหนี่ครับงานหน้ากากนะ นี่ครับงานหน้ากากก็สวยอีกแบบนะข้างหลังก็จะเป็นยันตอกจุดเดียวกันนะครับอุ้ย หมายเลข333ว่าแล้วผมทำไมเก็บเหรียญนี้ไว้โอ้โหเนื้อสัตตะครับหมายเลข333รวมกันได้9อีกโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะต่อไปครับ ต่อไปนี่เป็นเนื้อ เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงมันปูนี่ หมายเลข343โอ้โหเลข3มาเยอะจังผมเนี่ย นี่ครับเหรียญตอกก็แจกนะโอ้โหเหรียญแจกตอกว่าแจกนะครับตอกแจกด้านบนนะเนื้ออื่นมีแจกมีตอกไหม ไม่มีเนื้อเงินแจกก็ไม่มีตอกว่าแจก รายการรุ่นเนื้อตอกอะไรไหมไม่มีตอกโค้ดเหมือนกันแต่มีตอกว่าแจกอ่ะสุดนี้เขาบอกแถมยกลัง แจกเขาบอกแจกศูนย์นะผมดูเขาแจกศูนย์ในนั้นจะเขียนว่าเป็นเนื้อกระไหลเงินนะดูจะตรงไหมนะครับผมได้มาชุดนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยโอ้โหกระไหลเงินจริง โอ้โหกระไหลเงินจริงครับ เป็นงานกระไหลเงินนะกระไหลเงินนะครับ โอ้ยมาเลขโอ้โหดูดิผมได้แต่เลข3นี่313อีกโอ้โหนี่ครับกระไหลเงินก็ไม่มีตอกว่าแจกนะแต่เป็นแจกศูนย์จองนะครับนี่กระไหลเงินนะครับนี่ สำหรับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยที่สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับกับปิดตามนต์พระกาฬนะครับของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับผมยังสวยว่าชอบอยู่นะครับ ก็ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ